กนะคะเฟิร์นจะพูด พื้นๆให้ทุกคนเข้าใจนะคะ กาวจะแห้งเพราะน้ำหรือว่าแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็อยู่ที่ อุณหภูมิความชื้นด้วยเฟิร์นก็จะเลือกใช้ สองขวดนะคะ ปกติเฟิร์นก็จะพก สองขวดก็คือขวดที่แห้งเร็ว หนึ่งถึงสอง วิ แล้วก็ขวดที่แห้งช้า สาม วิ สี่ วินะคะ เพราะว่าเฟิร์นจะมาปรับใช้กับอุณหภูมิค่ะ วันไหนที่ อากาศร้อนอย่างเงี้ยเฟิร์นก็จะใช้กาวที่แห้งช้านะคะ เพราะว่าอากาศร้อนก็ความชื้นสูงนะคะ แล้วก็วันไหนที่ความชื้นต่ำนะคะเฟิร์นก็จะใช้กาวที่แห้งเร็วนะคะ หนึ่งถึงสอง วินะคะ สำหรับช่างที่ออกนอกสถานที่นะคะเฟิร์นแนะนำให้มีกาวสองตัวนะคะ ตัวหนึ่งคือกาวแห้งเร็ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือกาวแห้งช้านะคะ มันจะสะดวกในการทำงาน เพราะว่าบางทีเวลาเราต่อไปแล้วอย่างเงี้ย กาวมันก็จะแห้งช้าอย่างเงี้ย แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนมาใช้กาวที่แห้งเร็วได้นะคะ เพราะว่าบางทีอากาศอุณหภูมิในห้องของลูกค้าเราไม่สามารถ control ได้นะคะ